สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับเลอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เลมีเทคนิคการขึ้นโครงอนาโตมีง่ายๆ แถมสวยมาสอนทุกคนกันค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลย Let's go ก่อนที่เราจะเริ่มวาดอนาโตมีเราก็ต้องเข้าใจถึงสัดส่วนของตัวละครที่เราจะวาดกันก่อนนะคะ เลจะขอเทียบสัดส่วนโดยการใช้ขนาดหัวเป็นเกณฑ์วัดค่ะ จะเห็นว่าสัดส่วนร่างกายของผู้ชายโดยทั่วไปแล้ว จะอยู่ที่ประมาณ 7 หัวค่ะ และผู้หญิงจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 หัว เอาละค่ะ พอเรารู้วิธีการวัดสัดส่วนอนาโตมีแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการขึ้นโครงร่าง ขั้นตอนแรกให้เราตีเส้นเป็น4ส่วนเท่าๆกันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทุกคนคงอยากรู้กันใช่ไหมคะว่าจะตีเส้นขึ้นมาแบบนี้ทำไม เอาไว้เขียนโน้ตหรอ <laughs> ไม่ใช่นะคะ อันนี้เราจะเอาไว้กะสัดส่วนของอนาโตมีอีกทีค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเส้นขอบศีรษะ เส้นกลางอก เส้นกลางเป้า เส้นเข่า แล้วก็สุดท้ายเป็นเส้นของข้อเท้าค่ะ หลังจากที่เราตีเส้นขึ้นมาแล้ว ต่อมาเราก็จะเริ่มขึ้นโครงของส่วนหัวก่อนค่ะ ลงมาก็จะเป็นส่วนของคอและส่วนช่วงไหล่ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะคะ ความกว้างของไหล่ของตัวละครจะมีขนาดใกล้เคียงกับหัวในแต่ละข้าง ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของช่วงลำตัวค่ะ ลำตัวของผู้ชายเลยจะขอขึ้นโครงเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู2อันนะคะ เป็นขนาดที่แตกต่างกัน จุดสังเกตที่2ค่ะ ความยาวแขนของท่อนบนและท่อนล่างจะมีขนาดเท่ากัน รวมไปถึงความยาวของขาท่อนบนและท่อนล่างก็เหมือนกันค่ะ หรืออาจจะมีการปรับความสั้นความยาวตามส่วนสูงที่ต้องการได้ค่ะ ลงมาจากเส้นที่4ก็จะเป็นส่วนของข้อเท้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อที่การขึ้นโครงอนาโตมีผู้หญิงกันบ้างค่ะ เราจะตีเส้นเป็น4ส่วนขึ้นมาเหมือนเดิม ในที่นี้เนจะใช้อันเดิมจากที่เคยวาดไว้นะคะ ขึ้นโครงส่วนหัวกันเลย โครงหน้าของผู้หญิงจะเรียวเล็กคางแหลมกว่าของผู้ชาย ลงมาก็จะเป็นคอและช่วงไหล่ ในส่วนของตัวละครหญิงช่วงไหล่จะค่อนข้างแคบ และจะอยู่ที่ประมาณครึ่งหัวค่ะ ต่อมาก็เป็นช่วงลำตัว ตัวละครของผู้หญิงนั้นเอวจะค่อนข้างคลอด เลเลยจะขอขึ้นโครงเป็นทรงนาฬิกาทรายค่ะ สุดท้ายก็เป็นส่วนของข้อเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เอ๊ะตอนนี้ตัวละครของเรายังเป็นแค่โครงหุ่น figure ธรรมดาอยู่เลย เอาละค่ะ ต่อมาจะเป็นช่วงของการแปลงโฉมตัวละครกันค่ะ งั้นเราไปดูกันเลย ในระหว่างนี้เรามานั่งคุยกันเรื่องการวาดอนาโตมีกันดีกว่า ได้เห็นหลายคนส่งเข้ามาบอกว่าอยากให้เลสอนวาดอนาโตมีกันใช่ไหม เอาจริงๆเลยก็ไม่ได้เก่งอนาโตมีเลยนะ ยังอยู่ในช่วงฝึกอยู่ด้วยซ้ำ บางครั้งวาดได้ บางครั้งก็วาดไม่ได้ วาดเละบ้างก็มีจนเลิกวาดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังเอามาสอนทุกคนไม่ได้ค่ะ แต่ว่าแต่จนถึงคลิปนี้เลได้ไปเจอเทคนิคการขึ้นโครงอนาโตมีจากหนังสือเล่มนึงมา เลเลยได้ลองเอาเทคนิคที่ว่าเนี่ยมาปรับใช้แล้วก็ฝึกวาดตามสไตล์ของตัวเอง แล้วมันวาดง่ายขึ้นมาก สัดส่วนอนาโตมีที่วาดก็เป๊ะขึ้นด้วย แถมได้ที่ความรู้ใหม่ๆเอามาสอนทุกคนในคลิปนี้ด้วยเห็นไหม และหนังสือที่เลพูดถึงก็คือนี่เลย ในช่วงท้ายนี้เลก็ต้องขอขอบคุณเทคนิคการวาดรูปดีๆจากหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ Basic Character Drawing เป็นหนังสือปูพื้นฐานสอนวาดตัวละครของทาง KP Learning Space หากคุณเป็นคนที่กำลังฝึกวาดตัวละครอยู่ หรือมีความสนใจแต่ยังไม่มีพื้นฐานการวาดอะไรเลย เลขอแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ สอนวาดตั้งแต่สัดส่วนต่างๆของใบหน้าไปจนถึงการวาดอนาโตมีร่างกายมนุษย์ มีทั้งรูปแบบคลิปวิดีโอและแบบอีบุ๊ก สอนพื้นฐานวาดรูปจาก KP Learning Space เนื้อหาแน่นเข้าใจง่าย มีตัวอย่างการวาดทุกขั้นตอน ไม่เคยวาดรูปมาก่อนก็สามารถเรียนได้ เอาละดูเหมือนว่าเลจะวาดเสร็จพอดีเลย คลิปนี้ก็มาสอนกันแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ คลิปหน้าเลจะมาสอนอะไรอีกก็ต้องรอติดตามชมกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย